วันนี้นะครับเราจะมาสาธิตวิธีการทำให้ น้ำผึ้งที่เราจับได้นะครับมีลักษณะเป็นสีใสนะครับ แล้วก็ไม่ได้เป็นสีเข้มข้นแบบ สีดำข้นแบบนี้นะครับ ก็คือ นะครับ เราจะให้มันมีได้แบบสีใสแบบ แบบนี้นะครับ ใสอย่างเงี้ยครับ โดยที่มันไม่มีพวก ขี้ผึ้งพวกลูกผึ้งอะไรพวกนี้ครับ ตะกอน อยู่ ก็จะมาดูวิธีการนะครับว่า ทำกันยังไงนะครับ ขั้นแรกนะครับก็คือเตรียมถุงนะครับ ลักษณะเป็นถุงผ้าแบบนี้ครับ ที่เราเอาไว้หุงข้าวนะครับ ซึมข้าว นึ่งข้าวนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เอา ไอ้ตัวผึ้งเนี่ยเทเข้าไปข้างในนี้ครับ แล้วก็รองด้วยถุงพลาสติกลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็เป็นลา ผึ้งนะครับไอ้น้ำหวานอยู่ข้างในแล้วก็แขวนไว้ โดยใช้หลักการของแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ ให้น้ำผึ้งเนี่ยมันไหลลงมาเนี่ยครับ รังลักษณะตัวนี้นะครับ เป็นรังผึ้งที่อายุค่อนข้างจะนานพอสมควรนะครับ ประมาณ สี่ถึงห้า เดือนนะครับ เกือบครึ่งปีเลย น้ำนะครับ น้ำของน้ำผึ้งเนี่ยจะเป็นลักษณะสีข้นนะครับ นี่คือลักษณะของน้ำผึ้งที่มีอายุ ในรังเนี่ยค่อนข้างที่จะนานนะครับ แล้วก็สีน้ำผึ้งจะเป็นสี ออกจะเป็นสีแบบ เข้มข้นหน่อยๆนะครับ ออกสีน้ำตาล ส่วนรังผึ้งนะครับของรังนี้นะครับ ก็อายุประมาณสองเดือนนะครับ ก็ ลักษณะน้ำหวานนะครับ ก็อย่างที่เราสังเกตเห็นนะครับ ก็จะเป็น สีออกแบบใสๆนะครับผม นี่ครับ ลักษณะน้ำผึ้งจะออกมาแบบนี้นะครับ อย่างเช่นรังนี้นะครับ ก็ อายุค่อนข้างที่จะนานครับ ก็เกือบครึ่งปีเช่นกันนะครับ สีน้ำผึ้งก็จะออกมาเป็นสีเข้ม แต่ลักษณะอย่างหนึ่งของการ คัดน้ำผึ้งลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะได้ความใสแล้วก็ ความบริสุทธิ์ของน้ำผึ้งแบบเต็มๆนะครับ ซึ่งเปรียบเทียบกับไอ้ตัวนี้นะครับ ก็เป็นน้ำผึ้งที่เรา ทำการแบบ ทั่วๆไปนะครับ น้ำผึ้งมันจะแบบเหนียวๆหน่อย แล้วก็จะไม่ค่อยมีความใสเท่าที่ควรนะครับ นี่ครับ มันก็จะบริสุทธิ์เป็นน้ำอย่างนี้นะครับ ส่วนวิธีการต่อไปนะครับก็คือว่าเราก็เอาถุงนะครับ เอาหรือว่าเอาขวดมาลองตัดตรงนี้นะ ให้มันไหลลงเข้าขวดนะครับ เราก็จะได้เป็นน้ำผึ้งที่มีความใสแล้วก็บริสุทธิ์นะครับ โดยไม่มีขี้ผึ้งเป็นส่วนตกตะกอนนะครับ นี่ก็เป็นวัสดุหรือว่าภูมิปัญญาแบบบ้านๆนะครับ ที่เราได้ ช่วยกันคิดค้นขึ้นมานะครับผม สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้เลยนะครับผม ในต้นทุนในการคัดกรองแบบนี้ก็ต้นทุนไม่ได้สูงมากมายนะครับ ก็จะได้น้ำผึ้งที่มีความ ใสเนี่ยนะครับ มีความใสแล้วก็มีความบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเคครับ